คลิปนี้อยู่กับ ปัญหา ชุดข้างของเจ้าคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือรถออโต้หลายๆรุ่น ถ้าเจอปัญหาในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ อ่า สตาร์ทเครื่องปุ๊บ อ่า รถ จะเดินหน้าอย่างเดียว ก็คือสตาร์ทเครื่องปุ๊บล้อหมุนเลย ทั้งๆที่ อ่า รอบเครื่องไม่ได้ค้างหรืออะไรนะ ก็คือเป็นรอบเครื่องปกติ กดสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ตึ๊ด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  รถจะเดินหน้าอย่างเดียวเลย ก็ ให้ แกะออกมาดูจุดนี้ครับ ก็คือ ชุดคลัตช์หลัง อันนี้คือผม อันนี้เป็นของใหม่ ก็คือสั่งมา กำลังจะทำการเปลี่ยนก็ถ่ายให้ ถ่ายคลิปให้ดูก่อนว่า <coughs> ปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือชุดคลัตช์เนี่ย จะมีสปริง ดึงรั้งไว้ สามตัว หนึ่ง สอง สาม ก็คือเวลารอบเดินเบาเนี่ย ผ้าคลัตช์เนี่ยมันจะไม่ ไม่ไปจับ คลัตช์เนี่ยมันจะไม่ไปจับกับกะโหลกคลัตช์ กะโหลกคลัตช์ทำ ทำหน้าที่อะไรก็คือ ทำหน้าที่จับ จับผ้าคลัตช์กับ แกนตัวเนี้ย จะล็อกกับ จะล็อกกับแกนล้อแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่กะโหลกคลัตช์หมุน เมื่อไหร่ก็ตามที่ อ่า ที่กะโหลกคลัตช์หมุน ล้อก็จะหมุนไปด้วย อ่า กะโหลกคลัตช์หมุนปุ๊บ ล้อหมุนไปด้วย ทีนี้เวลาเราติดเครื่องอ่ะ เวลาเราติดเครื่องเนี่ย เวลาเราติดเครื่อง คลัตช์จะอยู่แบบนี้ อ่า คลัตช์ คลัตช์จะอยู่แบบนี้ คลัตช์เนี่ยจะหมุน จะหมุนไปตามรอบเครื่อง คลัตช์จะหมุนไปตามรอบเครื่อง หมุนไปตามรอบเครื่อง โดยที่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หมุนไปตามรอบเครื่อง โดยที่ ผ้าคลัตช์เนี่ย ผ้าคลัตช์เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ผ้าคลัตช์เนี่ยมันยังไม่อ้าออกมาจับกับกะโหลกคลัตช์ อ่า เข้าใจ เข้าใจหรือยังครับ คลัตช์ยังไม่อ้า มันจะอ้าก็ต่อเมื่อ มีรอบเครื่อง มีรอบ ที่ถึงจุดที่ อ่า มันจะถูกอ้าออกก็คือโดยน้ำหนักของตัว ตัวมันเองเนี่ย มันจะดึง ดึงตัวมันเองอ้าออก อ้าปุ๊บก็มาจับกับ จับกับกะโหลกคลัตช์ จับกับกะโหลกคลัตช์ปุ๊บ พอมันจับนะ พอมันจับปุ๊บ พอมันจับปุ๊บ กะโหลกคลัตช์ ก็หมุน กะโหลกคลัตช์เชื่อม อ่า เชื่อมต่อกับแกนล้อ อ่า แกนเพลา ก็ส่งต่อกำลังไปที่ล้อ ล้อก็หมุน ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ ปัญหาที่ ปัญหาที่เจอตอนนี้ ก็คือ สปริงคลัตช์ตัวนี้ มันขาด พอมันขาดปุ๊บเนี่ย ชุดคลัตช์สามก้อนเนี่ยมันจะ อ่า มันจะอ้าออกตลอดเวลา ตั้งแต่เราสตาร์ทเครื่อง พอมันอ้าออกปุ๊บ มันก็ไปจับ จับกับกะโหลกคลัตช์ จับกับกะโหลกคลัตช์ปุ๊บ ก็เลยทำให้ ล้อเนี่ยจะหมุน ตั้งแต่ข้อเหวี่ยงเริ่มทำงานเลย ก็คือเริ่มติดเครื่องปุ๊บ ล้อหมุนตามเลย เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้รถเนี่ยมีอาการกระชากกระชากตั้งแต่ติดเครื่องเลย แต่ขี่ไปแล้วไม่เป็นไร แต่ว่า รอบเดินเบาก่อน อรอบติดเครื่องเดินเบาเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกแล้วก็ ต้องเร่งเครื่องช่วยไม่งั้นรถดับประมาณนี้ ก็เป็นปัญหาจากชุดคลัตช์สามก้อนที่มีอาการสปริงคลัตช์ สปริงเนี่ย สปริงคลัตช์เนี่ยขาด ประมาณนี้ก็ไม่ยากทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้ก็ ผมก็ได้ทำการสั่งมาแล้วก็จะเปลี่ยนเข้าไป ทั้งหมดนี้คืออาการ คลัตช์หลัง คลัตช์หลังมันมันติดก็คือมันติด สปริงมันขาดคลัตช์มันอ้าตลอดเวลา ประมาณนี้ นี่ก็เรื่องของ คลัตช์หลังของรถออโต้ หลายๆรุ่นก็ จะมีอาการประมาณนี้เหมือนกันถ้าสปริงตัวนี้ขาดนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้